ค่ะเพื่อนๆเรากลับมาที่ร้านอาหารเป็น วาเกียวเนาะของญี่ปุ่นร้านอาหารญี่ปุ่นค่ะเป็น noodle bar เราจะเข้าไปข้างในค่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆสลามอะลัยกุมค่ะหลังจากที่เราเดินเล่นมาเสร็จเรียบร้อยเราก็แวะมาร้านอาหารนี้ค่ะเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นเนาะเราก็เข้าไปรอค่ะตอนนี้รอคิวก็แบบคิวนานมาก รอไปถ่ายไปรอไปถ่ายไปอะค่ะ อันนี้คือเราบอกเลยว่ากว่าจะได้คิวนะโหรอนานมากรอเป็นชั่วโมงเลยอะร้านเขาแบบเหมือนคนเยอะมากเลยเป็นอาหารญี่ปุ่นค่ะ เป็น Japanese restaurant เนาะ ค่ะพอมีโอกาสได้นั่งก็พอดีหันไปตรงที่เขาเป็นครัวพอดีครัวเขาเป็นแบบครัวเปิดๆเนาะ พอนั่งแล้วก็หันไปก็เห็นพี่เขาก็โชว์ไฟฟู่ๆๆอย่างงี้แหละ นี่โชว์ใหญ่เลย มีแต่คนถ่ายนะพูดถึงแบบเป็นเอกลักษณ์เขาก็ดีเหมือนกันนะ ก็แบบเป็นจุดขายเขาอีกหนึ่งอย่างเนาะคนก็ชอบถ่ายกันเนาะ
Ito, kanina pa nga nagpapaliyab yun.
ค่ะหลังจากที่เรายืนถ่ายนั่งรอไปนานก็เขาก็มาเรียกว่าให้เราไปนั่งที่โต๊ะได้แล้วค่ะเราก็ได้โต๊ะตรงนี้เนาะมองอีกฟากหนึ่งก็เป็นที่เราไปเที่ยวอะค่ะเป็นฟากฝั่งหนึ่งอันนี้ก็จะเป็น egg noodles เป็นเหมือนก๋วยเตี๋ยวแกงอะไรสักอย่างใส่ไก่เนาะกับชาไทยอะไรอย่างเงี้ยเส้นยาวมากไม่ได้ไม่ได้ถ่ายตอนที่เขาปั่นเส้นให้ดูเนาะแบบเหมือนเขาควงเส้นชุ่งๆๆอย่างเงี้ยเป็นเส้นยาวๆเนาะมาชาอัลลอฮ์เก่งมากเลยอะ อันนี้ก็หญิงโตค่ะหญิงโตเป็นคนเสิร์ฟ อันนี้ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวแกงเนาะน้ำเหมือนแกงเผ็ดอะ Red Curry อ่ะ เป็นก๋วยเตี๋ยวแกงอ่ะ อันนี้เป็นต๊อกบกกี้เนาะ หนีบยากมากเลย แบบเหมือนคีบออกมา <laughs> คีบไม่ ไม่ติดอะ มันลื่น มันไก่ทอดกับซอสศรีราชาอะไรสักอย่าง เส้นเหนียวนุ่มค่ะ อร่อยดี ก็โอเค นี่ใกล้หมดแล้วล่ะ <laughs> กินไปถ่ายไป กินไปถ่ายไปค่ะ อันนี้ก็เป็นฝั่งวิวข้างที่เราไปเนาะ นู่น ชาไทยค่ะ ไปที่ไหนไม่เคยพลาดเลย ถ้ามีชาไทยอะ เสร็จแล้วก็กลับบ้านค่ะ แค่นี้เลยวันนี้ บ๊ายบายค่ะ มาสลามา บ๊ายบาย enjoy.